ขั้นตอนแรกก็ทำการลวกหอยนาจ้าพี่น้องลวกสิบห้านาทีพอเด้อ มาถึงขั้นตอนของการตำกันเลยจ้า เราก็ใส่หมากพริกเลย หมากพริกนี่จะใช้เป็นหมากพริกแดง แล้วก็หมากพริกแห้ง ตำป่นกันเด้อจ้าสองอย่างเลย แล้วก็หัวกระเทียมเด้อ สามสี่หัวพอ แล้วก็ใส่ผงชูรสเพื่อเป็นการตำง่ายแล้วก็แหลก ต่อไปใส่มะเขือเล่นจ้าพี่น้อง ใส่ลงไปหลายหลายเลย เพราะว่ามะเขือเล่นมันสิเฮ็ดให้หอมแล้วก็รสชาติดี อย่าไปแพงเครื่องเด้อพี่น้อง แล้วก็ใส่น้ำปลา ปลาแดก น้ำตาลนิดหน่อย ผงชูรสลงไปอีก เต็กลงไปอีกเลย แล้วก็มื้อนี้เบลสิใช้เป็นน้ำมะขามเปียก เพื่อความหอม แล้วก็โคเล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  ให้มันได้น้ำ แล้วเราก็จะมาใส่ปูดองจ้าพี่น้อง จักสองตัวพอ เพิ่มความนัวหอม แล้วก็ใส่เส้นมะละกอเลยจ้า แล้วก็คุเลคุเลคุเลคลุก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 ลงไปเลย แล้วก็ซิมบัดนี้ อื้อ แซ่บสะเดิด
สวัสดีครับ อีพ่ออีแม่ลุงป้าน้าอาทั้งภาคเหนือใต้ออกตกอีสานนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแต๋วแตกแดกอย่างเดียวครับ วันนี้เป็น อี พี ที่สองแล้ว มื้อนี้นะครับก็มาพร้อมเมนูตำลาวแล้วก็หอยนาลวกครับ หอยนานี่เบลซื้อมาหนึ่งกิโลครับ เรามากินกันเลยครับ นี่น้ำปลาร้านัวๆเลย มื้อนี้มีไข่ต้มนำด้วยครับสองฟอง หอยนาตัวอ้วนๆเลยครับ อืม อืม แล้วเอาตัวใหญ่สุดเลยครับ อืม หอยนาอันนี้ใช้เวลาลวกประมาณสิบห้านาทีนะครับก็สุกแล้วหอยมันสุกง่ายอยู่แล้ว เอ้ยคือดึงบ่ออก ครับ เอาจุ่มกับน้ำปลาแดก อืม หืม หอยนาเป็นอะไรที่ the best ที่สุดแล้วครับ กินกับตำบักหุ่ง ตำลาว สุดยอด ไข่ต้มครับ สงสัยมันสิบ่แม่นฤดู ฤดูที่หอยมันจะไข่อะครับทุกคน เพราะว่าจิ้มออกมาแล้วมัน มันจะมีแค่เนี้ย มันคือบ่มี มันคือบ่มีตูดมัน ผักชีครับ มื้อนี้บ่ได้ไปทุ่งครับ เพราะว่าอยู่ทุ่งเขาสิมีคนมาตัดอ้อยมื้อนี้ มันก็เลยแบบเขาตัดกันหลายคนแล้วเขาก็คุยกันอะ มันก็เข้าในกล้องเสียงคุย มื้อนี้ก็เลยมาถ่ายอยู่หลังบ้านเลยครับ ฝั่งนี้สิเป็นป่ายาง ฝั่งนี้สิเป็นบ้านยาย หือ หอยหวาน เบลสิพยายามกินให้เร็วเด้อครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเบลเป็นคนที่กินช้า กินช้ามากแต่กินนานแล้วก็กินเยอะ หืม บ่หยาบเกินไปนะครับ พอดี ยำแบบกรุบกรุบดี บ้านเบลจะอยู่ติดถนนแหน่เด้อครับพี่น้อง มันก็เลยได้ยินเสียงรถ คันแม่นถ่ายอยู่นาคือจั่ง อี พี ก่อนน่ะ มันจะบ่มีเสียงรถเพราะว่ามันไกลทาง แต่มื้อนี้ถ่ายอยู่หลังบ้านครับ แล้วบ้านก็อยู่ติดถนนดำเลย อืม ตอนบักพริก หอยนานี่เบลซื้อมาจากตลาดเด้อครับทุกคน ซื้อมาโลหนึ่งเก้าสิบบาท เริ่มเผ็ดแล้ว เผ็ด ตำ เจ้าของตำแล้วก็เผ็ดเอง ยังไง มาเริ่มยายกินนำกัน หืม หอยกรอบขนาดพี่น้อง ไข่ต้มครับ <coughs> มื้อนี้จัดไปสองฟองเลย อืม มิน่าล่ะเป็นหยังตำป่าเขาคือใส่หอย มันเข้ากันเข้ากันเลยพี่น้อง ตำลาวก็ตำเองเช่นเคยครับ มาลองปูดองครับ ปูดองตลาด อืม นัวนัว สุดท้ายแล้วพี่น้อง สุดท้ายสุดท้าย ไปเผ็ดแห้ง เอาละครับพี่น้อง จั่งใดก็ฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ด้วยครับ ชื่อช่องว่า WONDERBELL นะครับ ในช่องนี้ก็สิมีหลากหลายรายการเลยนะครับ จะมีทั้งรายการกินรายการเที่ยวนะครับ มื้อนี้ก็เบิดลงไปแล้ว จบลงไปแล้วกับราย อ่า กับเมนูตำลาวกับหอยนาลวกหนึ่งกิโลครับ เหลือแต่ซากครับอยู่ทางนี้เป็นซากฟอสซิล แล้วก็ฝากรายการแต๋วแตกแดกอย่างเดียวไว้กับทุกคนนำเด้อครับ ให้ทุกคนรับชม คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ